มากันที่เรื่องของการ rotate นะครับ เราสามารถที่จะปรับตัวของ Object ได้โดยการหมุนครับ จริงๆแล้วครับ ทุกคำสั่งที่ใช้ในการ selection หรือว่าปรับขนาดเมื่อสักครู่นะครับ ใช้กับ Object ที่ เป็นการทำงานหรือว่าใช้กับ Object ที่เราจะหมุนได้ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น bounding box free transform rotate to transform เฉยๆ rotate เฉยๆ ก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าตอนนี้นะฮะอยู่ใน selection ใช่ไหมครับ ผมบอกแล้วว่าเราคลิกแบบนี้หมุนได้ใช่ไหมครับ หรือจะใช้ตัวของ free transform ครับ คลิก แล้วก็แบบนี้ก็หมุนได้เช่นเดียวกัน ถ้าต้องการที่จะหมุนไปทีละ 45 องศาทำไมครับ ก็คือกดปุ่ม Shift ไปด้วย มันก็จะหมุนไปทีละ 45 องศา นะครับ ต่อไปครับ ถ้าท่านยังไม่พอใจครับ ก็จะมีเรื่องของการใช้ rotate tool ด้วยนะฮะ น่าจะมีอยู่นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ มี 2 คำสั่งครับ มี rotate tool กับตัวของ reflect tool นะครับ คลิกเลือกที่ rotate tool ก่อน พอเป็น rotate tool เนี่ย ท่านอยู่ที่ไหนของส่วนชิ้นงานก็ได้ครับ ไม่ต้องไปอยู่ใน object นะครับ เครื่องมือมันจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วทีนี้ก็หมุนได้อย่างอิสระอยู่แล้ว นะครับ และถ้าเป็นตัวของ transform นะครับ transform นั้นมันก็จะให้เรา หมุนวัตถุแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่สามารถที่จะรักษาอัตราส่วนได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ panel transform อยู่นี้ครับ และ rotate อยู่ไหนครับ rotate อยู่ส่วนเล็ก ๆ ตรงนี้ครับ คือเลือกปรับองศาเป็นมุมได้นะครับ เห็นไหมครับ ภาพที่ได้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ต้องลองฝึกใช้กันดูถนัดแบบไหนก็เลือกแบบนั้นครับ ถ้าเป็นองศาที่แบบเฉพาะเจาะจงใช้ตัวของ transform จะดีกว่า แต่ถ้าต้องการหมุนปรับเฉยๆก็อิสระครับ ใช้ selection tool ก็ได้ ใช้ rotate tool ก็ได้นะครับ ต่อไปยังมีอีกนิดนึงครับ ถ้าสมมุติว่าต้องการที่จะใช้คำสั่ง rotate แบบเป็นทางการเลยก็มีนะครับ มันอยู่ที่ object ครับ transform แล้วก็ตัวของ rotate ทีนี้โอ้โห จะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเลยครับ นะฮะ เลือกได้ คลิกแบบคร่าวๆได้เลยครับ จากตรงนี้นะฮะ และที่ตัวของ Object มันก็จะมีเรื่องของ transform object แล้วก็ transform pattern นะครับ ผม cancel นิดนึงครับ ตัวของ pattern น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการ rotate แบบ pattern น่าจะเป็นยังไง นะลองดูครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะหมุนไปทั้งตัวของ object ทั้ง pattern เลย นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะ rotate เฉพาะตัวของ object เฉยๆ ก็ทำได้นะครับ ก็คือเลือกเฉพาะ object นะครับ pattern ก็จะอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้คร่าวๆแล้วกันนะฮะ ต่อไปครับ ท่านสังเกตครับ ตัวของ bounding box หรือว่ากรอบที่ท่านเห็นเนี่ย มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ หมายถึงว่ามันจะอยู่ในลักษณะที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ ให้มันเป็นอัตราส่วนหรือว่าเป็นกรอบที่ตรงกับการหมุนของเรา เช่นเราหมุนไปแล้วครับ เรา transform ไปแล้ว แล้วเราจะเปลี่ยนกรอบใหม่ทำได้นะครับ ก็คือวิธีการให้ไปที่ตัวของ reset bounding box ครับ มันจะทำการสร้างตัวของกรอบขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวลองสังเกตกรอบนะครับ object ครับ transform นะฮะ Reset bounding box ปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันก็จะเปลี่ยนใหม่เลย default นะครับ จากเดิมที่มันอยู่ในแนวตรงๆแบบนี้ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแนวเอียงไปแล้ว อันนี้เป็นเรื่องของการใช้คำสั่ง rotate นะครับ ต่อไปครับคำสั่งที่คล้ายๆกันครับ คำสั่งที่อยู่ในโหมดเดียวกันก็คือ reflection นะครับ เดี๋ยวผมขอเลือก object ดีๆ สักอันนึงครับ โอเค ตรงนี้ดีกว่านะครับ อ๋อ ใหญ่ไปนะครับ คำสั่ง reflect ครับ มันคือคำสั่งใช้สะท้อนวัตถุหรือว่าพลิกกลับด้านให้กับวัตถุนะครับ ก็ลองดูครับใช้ free transform ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ reflect โดยตรง แต่ผมจะเลือกใช้ reflect ดีกว่านะครับ วิธีการอยู่ในส่วนของ rotate ครับ คลิกแล้วก็เลือกที่ reflect to คลิกแล้วครับเห็นไหมฮะ อันนี้ถ้าคลิกแบบนี้มันเหมือนเป็นการหมุนโดยใช้จุดศูนย์กลาง โดยที่ตัวของเคอร์เซอร์เราจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ กลับทิศทางกัน แต่ถ้าสมมุติว่าท่านต้องการเลือกใช้แบบง่ายๆหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค เราสามารถที่จะสะท้อนด้วยวิธีนี้ได้ครับ ก็คือคลิกที่กรอบใช่ไหมครับ แล้วก็ปรับกรอบแบบนี้ได้เลย เห็นไหมครับ มันก็จะปรับด้านให้กับเรา แค่นี้เองนะครับ สามารถที่จะปรับ Object ให้กับตัวชิ้นงานของเราได้ อันนี้เราจัดการกับ Object ได้โดยตรงนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่ง reflect โดยเฉพาะมีเหมือนกันครับ เดี๋ยวใช้ตัวชิ้นงานดีๆ อันหนึ่งครับ เลือกที่โลโก้แล้วกันครับ โอเคนะครับ เปิดมาเลยครับ มันอยู่ในตัวของ Object Transform ครับ แล้วก็เลือกที่ Reflect โอเค ถ้าลองเลือกดูนะครับ horizontal นะครับ ปรับในแนว vertical แนวตั้งนะครับ ปรับแบบปรับมุมก็ได้ครับ คล้ายๆกับการ rotate ได้ทั้งหมดเลย พิมพ์ค่าลงไปก็ได้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของแน่นอนฮะ Object กับ Pattern ก็คล้ายๆกัน คือในกลุ่มคำสั่งต่างๆเหล่านี้ตัวไหนที่มันเป็น reference หลักมันจะมีอยู่ครับ แต่ว่าถ้าการใช้งานแยกย่อยก็จะแบ่งตามลักษณะชนิดของคำสั่งนะครับ อันนี้ก็ต้องลองเลือกไปใช้ในการทำงานกันดูนะครับ ผมแนะนำแบบคร่าวๆนะครับ อีกนิดนึงแล้วกันครับ มันมีคำสั่งสำเร็จรูปอันหนึ่งครับ ที่จะให้เราสามารถที่จะหมุน บิด ปรับขนาด ปรับตำแหน่งทำได้ในทีเดียวนะครับ ตัวของคำสั่งมันอยู่ในตัวนี้ครับ Object Transform นะครับ แล้วก็ Transform Each นะครับ จะมีเรื่องของปรับสเกลนะครับ เรื่องของการเคลื่อนย้าย เรื่องของการหมุน อันนี้ท่านต้องลองฝึกไปเล่นดูนะครับ อย่างที่ผมได้แนะนำไปตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็ option ทั้งหมดนะครับ ก็จะถูกรวบรวมจากทุกคำสั่งที่มันมีนะครับ มาให้กับเรา อันนี้ก็ต้องลองเล่นลองใช้กันดูนะฮะนะครับ อันนี้ก็ต้องลองฝึกกันดู โอเค ประมาณแบบนี้ครับคร่าวๆนะครับ ทุกคำสั่งที่มีก็ผ่านตาเรามาหมดละนะครับ ลองเอามาประยุกต์ใช้กันดู โอเคนะครับ เดี๋ยวในหัวข้อต่อไปจะเป็นเรื่องของการ shearing ครับ ก็คือการบิดหรือว่าการเอียงวัตถุหลาย ๆ อย่างนะครับ มันมีคำสั่งที่ช่วยให้เราใช้งานได้ง่ายๆครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ